สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมจะเอามารับเดตไม่ใช่อัปเดตให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันโดยทั่วกันสถานการณ์การเมืองตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านเรื่องโผครม.นะเนี่ยทำท่าว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่าใครจะได้นั่งกระทรวงไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังคงชื่อแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เอ๋ยวันพรุ่งนี้นะครับท่านก็จะมีการออกมานะครับท่านผู้ชมออกมาเดินนั้นเนี่ยจากบรรดาไหนจะเนี่ยโอ้ยเขาบอกว่ามาจากหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยหลายหมื่นคนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้บ้างก็บอกว่าน่าจะมากันเป็นแสนนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าหลักร้อยบ้างก็บอกว่าหลักพันหลายตัวเลขนะครับท่านผู้ชมค้าเขากันไปครับท่านให้เป็นแสนนี่ก็ไม่รู้ว่าแสนสาหัสสากันหรือเปล่านะเนี่ยคนมาน้อยเหลือเกินหรือว่าจะมาเยอะเหลือเกินนะก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่บอกได้คำเดียวครับท่านตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างได้ยินฮุนเซนออกมาหรือยังนะครับท่านผู้ชมคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดนะครับท่านผู้ชมง้างมาแต่ไกลครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะลื่นก่อนถึงหัวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยผมก็พยายามนั่งฟังนะครับท่านผู้ชมแต่เผอิญครับท่านฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ยก็เลยต้องมาอ่านข่าวย้อนหลังนะครับท่านผู้ชมฮุนเซนครับท่านหลังจากออกมาปูดนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะแฉนะเนี่ยทักษิณเคยมีอะไรแบบนั้นยิ่งลักษณ์แบบนี้อุ๊งอิ๊งอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้าลื่นนะครับท่านผู้ชมแทบช็อกมุดลงตุ่มกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยสากลโลกนะครับท่านผู้ชมได้ทำการจับตามองครับท่านแล้วก็เหมือนกับนี่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเนี่ยมีหมายแดงออกมาแล้วนะเนี่ยจากอินเตอร์โพลหรือเปล่าในการตามหาตัวฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อาจจะเหมือนกับหนูอยู่ในรูนะครับท่านผู้ชมออกจากรูก็ไม่ได้เพราะออกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นติดตามอย่างมากล้นกันเลยทีเดียวโดยการนำเสนอข่าวต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นการเข้าทางตีนได้ครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติเอามาสรุปแบบสั้นๆนั้นเนี่ยกูก็นึกว่ามีเรื่องอะไรใหญ่โตนะครับท่านผู้ชมคร่าวๆไว้เฮ้ยต้องขอบคุณข้อมูลจาก ซี อี โอ ซี อี โอ Talk ฮุนเซนเปิดเผยนะครับท่านบอกทักษิณนะเนี่ยแกล้งทำตัวเหมือนมีอาการหนาวสั่นเพื่ออะไรประมาณนี้เพื่ออะไรวะ หลีกเลี่ยงจากกระบวนการของศาลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนไปเยี่ยมครับท่านบอกว่าเนี่ยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทักษิณป่วยจริงป่วยปลอมตอนนี้ฮุนเซนเริ่มจะเหมือนกับกลายเป็นหมอแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรวะเนี่ยผู้นำสายคอนเทนต์นะครับท่านคอนเทนต์อย่างไรบ้างจ้าออกมาหลายๆอย่างไว้เฮ้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องหาครับท่านทางลงให้ตัวเองเพราะตอนนี้ปีนสูงเอ้ยเบอร์ปีนสูงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บันไดที่ปีนขึ้นมาล่ะจ้าเหมือนกับว่าเหยียบติดหลังคนอื่นขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเขาก็เลยหาทางลงไม่ค่อยได้ครับท่านจะเปิดด่านก่อนนะเนี่ยก็เหมือนกับว่าเสียหน้านะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนฮุนเซนพูดครับท่านแต่เรื่องการเหมือนกับว่าจะไปโยงเกี่ยวกับอะไรเบื้องบนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแม่งมึงเอ้ยที่ไหนได้เป็นเรื่องนี้นะเนี่ยการกระทำของนายกที่มีการ เออพูดถึงแม่ทัพภาคที่สองนะเนี่ยซัดแม่ทัพภาคที่สองอะไรประมาณนี้เทียบเท่ากับการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ไทยอันนี้วงเล็บนะครับท่านผู้ชมคุณเซนมันพูดนะครับท่านเข้ามาที่หัวเราะขับขันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านขณะม็อบจะเป็นอย่างไรบ้างจ้าม็อบก็ไม่รู้ว่าผิดหวังหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยกูนึกว่าจะมีเนื้อหาอะไรมากมายเขาคนนั้นคือใครจ้าจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาช่วงนาตาปีจัดม็อบทุกครั้งคนมาเยอะทุกรอบนะครับท่านผู้ชมเยอะทุกรอบนี้เพียงในสายลมนะครับท่านแห่งความฝันนั้นเนี่ยแล้วก็ผ่านไปครับท่านเยอะเออหรือเฮ้ยเออว่ะสำหรับบางคนนะครับท่านผู้ชมหลักร้อยนะนี่อาจจะเยอะของเขาแล้วหรือเปล่าว่าไอ้เยอะของผมนี่มันหลักหมื่นหลักแสนนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดมันมาเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยประชากรคนไทยครับท่านก็มี หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนก็ต้องติดตามจตุพรเดือดว่าเฮ้ยเรื่องอะไรจ้าโผซัดฮุนเซนนะเนี่ยอย่าดีแต่ปากจะได้ไหมแฉทักษิณออกมาให้หมดเปลือกนะครับท่านผู้ชมคงจะขัดใจเหลือเกินนะนี่เอาเลยเว้ยเฮ้ยมันช่างสอดประสานเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมวันก่อนฮุนเซนก็ออกมาคุยโวเนี่ยรู้แล้วนะเนี่ยว่าอีกสามเดือนจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรู้แล้วว่าตัวนายกจะเป็นใครนะครับท่านของประเทศไทยนะเนี่ยแต่ไม่บอกนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็บอกว่าเนี่ยจะเผยแฉทักษิณนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วออกมาเป็นอย่างไรบ้างจ้าบอกปมที่นายกอิงพูดถึงแม่ทัพภาคสองนะเนี่ยเปรียบเสมือนกับการหมิ่นอืมนั่นนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก้วงงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยจตุพรตอนนี้เริ่มหาทางลงไว้ก่อนนะครับท่านไม่ใช่ลงว่าจะไม่จัดม็อบนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดคนมาน้อยก็จะบอกว่าอย่างไรจ้าโดนผู้ว่าราชการสกัดนะครับท่านผู้ชมจตุพรเดือดครับท่านทุบเปี้ยงอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทุบทุกวันแต่รอบนี้ไม่ได้ฟันธงแต่เชื่อเวลานายกอิงเหลือน้อยอีกแล้วเหลือน้อยมาหลายปีแล้วแล้วก็แฉรัฐมนตรีเงาใหญ่นะเนี่ยสั่งสกัดม็อบยี่สิบแปดมิถุนายนนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านได้เห็นเรื่องหงาคาราวานที่ออกมาแล้วหรือยังนะเนี่ยเรื่องที่คุณฮายอาภาพรนะครับท่านผู้ชมออกมาโพสต์คำว่าเหียแล้วก็ไม้โทหักไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คำว่าเฮ้ยท่านเคยขับรถใช่ไหมเนี่ยมันจะมีกรวยตั้งอยู่กลางถนนนะครับท่านผู้ชมแต่ตัดอันนั้นแรกๆออกครับท่านเติมคอควายเข้าไปข้างหน้านะเนี่ยแล้วก็อีกบรรดาโพสต์สองโพสต์ครับท่านก็เป็นที่ถกเถียงของชาวเอ้ยชาวโซเชียลนะครับท่านผู้ชมบางก็ลั่นนะเนี่ยสนับสนุนคุณไฮอาภาพรอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวมีคอนเสิร์ตที่ไหนจะต้องเบิ่งรถไปดูนะครับท่านผู้ชมไปขับรถไปดูจะไปเบิ่งได้ไงวะเนี่ยอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็บอกดูไม่ได้แล้วต้องแบนนะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่ามีลูกของคุณสุรพลสมบัติเจริญหรือว่าสุรชัยสมบัติเจริญแล้วนะเนี่ยจำไม่ได้ไม่รู้ออกมาโพสต์ถึงใครนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับซัดลอยๆครับท่านว่าเป็นจุดๆอะไรประมาณนี้อีอึ่งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโซเชียลก็แห่โยงครับท่านหมายถึงคุณไฮอาภาพรหรือเปล่าไฮอาภาพรครับท่านหลังจากมีกระแสบ้างก็บอกแบนบ้างก็บอกสนับสนุนต่อตอนนี้ออกมาโพสต์ครับท่านแค่ไม่เเสือกชีวิตก็มีสุขนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากหงาคาราวานนำศิลปินเรียกร้องให้นายกลาออกยืนยันไม่รังเกียจหรืออิจฉาตระกูลชินวัตรนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเออว่ะ เฮ้ยเออใช่เฮ้ยตอนแรกผมได้ยินคำว่าศิลปินนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยเฮ้ยศิลปินนี้สำหรับผมนะครับท่านคนมีชื่อเสียงนะเนี่ยดาราที่แบบดังๆหน่อยหรือว่านักร้องนักวาดรูปอะไรต่างๆนานาแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าไม่รู้จักสักคนเลยนะครับท่านผู้ชมนำมาหลายชีวิตนะครับท่านเกินสิบกันเลยทีเดียวนะเนี่ยออกมานะครับท่านผู้ชมมีการวาดรูปโปสเตอร์โปสเตอร์อย่างนั้นอย่างนี้สวยไหมจ้าโบรนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเทียบกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นี่ก็โอ้ยมันคนละชั้นกันเลยนะครับท่านหงาคาราวานจะไปม็อบหรือเปล่าอันนี้ยังเป็นคำถามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆจตุพรก็ออกมายืนยันครับท่านพร้อมเหลือเกินในการจัดชุมนุม ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้แต่จตุพรคุยโวอ้างไว้เฮ้ยมีกลุ่มไม่หวังดีอีกแล้ววะเนี่ยพยายามก่อกวนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะเป็นแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยกลุ่มไม่หวังดีจะพยายามก่อกวนแต่ถ้าเกิดเป็นผมจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนผมนอนนอนอยู่แล้วก็บังเอิญฝันนะครับท่านเฮ้ยม็อบเรามาแล้วนะเนี่ยมาแล้วนะเนี่ยคนก็มากันพอใช้ได้ว่าเฮ้ยทำอย่างไรต่อไปดีวะเนี่ยให้มันตื่นเต้นระทึกไปมากกว่านี้ไอ้เราก็บังเอิญพูดอยู่ข้างบนความฝันนะครับท่านผู้ชมบนเวทีม็อบกันเลยทีเดียวแล้วก็เดินลงไปข้างล่างเวทีเฮ้ยสกิดเฮ้ยมึงไปรวมตัวกันสักประมาณสิบห้าคนสิบเจ็ดคนได้ไหมวะเนี่ยเพื่ออะไรจ๊ะมึงไปรวมตัวกันแล้วเอาชุดชุดดำไปคนละตัวใส่นะเว้ยเฮ้ยโพกผ้าโพกอะไรเหี้ยมาให้หมดแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็มาทำเป็นแบบเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบนั้นแบบนี้ให้มันมือคนละฝ่ายกับม็อบนะเว้ยเพราะอะไรจ๊ะเฮ้ยมันจะได้มีความสำคัญแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดเป็นม็อบกะโหลกกะลาปลากระป๋องครับท่านก็คงไม่มีอะไรที่จะไปก่อกวนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาแบบนี้นะครับท่านในความฝันของผมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านออกมาอีกคนหนึ่งแล้วนั่นเนี่ยสำหรับนักร้องรักชาติรักแผ่นดินเสียนี่กระไรช่วงนี้อินเทนนะครับท่านอินเทนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปอินบนรถไฟหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมกระแสข่าวหลายภาคส่วนจะมีคนคนมาจากตรงนั้นภาคนั้นภาคนี้นะครับท่านบ้างก็เหมารถไฟนะเนี่ยระวังโดนหักหัวคิวกันด้วยอะไรประมาณนี้โซเชียลเขาเตือนกันแต่คนคนนี้ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับท่านมาแล้วนะเนี่ยหลังใช้เวลาทิ้งไปหลายวันนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาแล้วจ้าสุดทนนะเนี่ยโวยว่าเฮ้ยนายกอิงลาออกเถอะครับด้วยความเคารพอะไรประมาณนี้ปูพงษ์สิทธิ์เดือดลั่นขั้นไม่ทนครับท่านรัฐบาลปล่อยเขมรมาขย่มไทยนะเนี่ยอับอายเสียเกียรติลาออกไปซะเถอะอะไรประมาณนี้บอกประชาชนนะเนี่ยต้องการให้ลาออกนะครับท่านผู้ชมมันก็มีประชาชนหลายภาคส่วนอีกแล้วทีนี้ครับท่านอยากให้อยู่ต่ออะไรประมาณนี้ออกแบบนี้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมานะเนี่ยมันจะไปเข้าทางไอ้คนที่ปล่อยคลิปนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มันจะเข้าล็อกกันให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านอีกบางส่วนก็ตรงข้ามกับอันแรกนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มีการตั้งคำถามเฮ้ยประชาชนนี้คนไหนนะครับท่านโดยปูพงษ์สิทธิ์นะครับท่านเหมือนกับออกมาพีชีพกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากก่อนหน้านี้วันสองวันหงาคาราวานก็ออกมาแล้วครับท่านอันนี้ปูพงษ์สิทธิ์มาอีกแล้วโดยถ้าเกิดสมมุติเราไปเริ่มกับเขมรก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะได้ความสะใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติมองในการไกลนะเนี่ยเฮ้ยมึงไปเริ่มเขาก่อนแต่ถ้าเกิดเขมรเริ่มมาก่อนเนี่ยเราก็จะเริ่มต่อได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปูพงษ์สิทธิ์ เออ อืม ก็มีหลายส่วนนะครับท่านผู้ชมวิพากษ์วิจารณ์ครับท่านแล้วก็ถามผมมาเยอะเหลือเกินถามว่าอะไรเจ้าเนี่ยน้องนัทถามมีอะไรเจ้าคุณพี่เนี่ยปูพงษ์สิทธิ์เขาเคยไปร่วมอะไรวะเนี่ยม็อบนกหวีดกปปสหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็เริ่มจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าปูพงษ์สิทธิ์เดือดหนักมากนะเนี่ยมีการอัดคลิปนะครับท่านผู้ชมไล่นายกอิงไว้เฮ้ยลั่นไปซะเถอะด้วยอะไรจ้าด้วยความเคารพนะครับท่านผู้ชม ความเคารพแบบนี้เหมือนกับว่าผมไม่อยากมีเรื่องมึงมาต่อยกับกูไหมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยแต่ที่เขาสงสัยนะครับท่านผู้ชมจากนี้นะเนี่ยมันจะมีผลกระทบหรือเปล่าเรื่องอะไรจ้าเนี่ยเรื่องหน้าที่การงานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคนจะกระทบหรือไม่เพราะเป็นศิลปินนะครับท่านผู้ชมหลายรายออกมายุ่งการเมืองนี่ก็จบไม่ค่อยจะอืมไอ้นั้นเท่าไหร่เลยครับท่าน แต่มันโหลดใหม่วะ เป็นแบบนี้หลายอันแล้วนะเนี่ยด้วยความเคารพนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นครับท่านปูพงษ์สิทธิ์นะเนี่ยฟังอยู่นิ่งไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยต้องอะไรบ้างจ้าต้องไปม็อบนะครับท่านผู้ชมม็อบวันไหนม็อบวันพรุ่งนี้นะครับท่านแล้วมีความเห็นอย่างไรบ้างครับท่านทั้งหลายโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจับตามองครับท่านอ่ะนี่นี่นี่เจออันนี้จากแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนจากหัวช่องเจ็ดครับท่าน แม่ลงทุนมากเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอะไรจะเนี่ยลงทุนมากการเป็นศิลปินนะครับท่านผู้ชมแล้วออกมาพูดเรื่องการเมืองนี่ผลกระทบนี่ก็ต้องติดตามนะครับท่านแบบคุณไออะไรว่าไฮอาภาพรเนี่ยมาโพสต์สามโพสต์ก็ไม่ได้ระบุชื่อนะครับท่านแต่คนโยงถึงนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้บ้างก็เดือดนะครับท่านลั่นกูไม่ดูแล้วกูไม่ติดตามบ้างก็บอกนะเนี่ยจะติดตามทุก ที่เลยนะครับท่านผู้ชมและปูพงษ์สิทธิ์จะเป็นอย่างไรนั้นไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าถ้าเกิด add ไลน์ Nut View ช็อปนี้สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมไม่มีการไปเดินขายที่ม็อบนะครับท่านเดี๋ยวเข้าได้แล้วออกไม่ได้ add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนอย่างชั่วนาตาปีปลาเกล็ดขาวอบกรอบซึ่งก็คืออันนี้นะครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน มีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีนะครับท่านซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างเอ้ยกล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมขนุนทอดก็มีครับท่านสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยังมีอีกหลากหลายนะครับท่านผู้ชมแล้วจะสั่งซื้อได้ทางไหนวะเนี่ยเอ้ยลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเด้งมาที่ไลน์ขายของครับท่านโดยวันที่พลาดเหลือเกินใส่เสื้อตัวนี้เพราะอะไรจ๊ะช่วงนี้น้ำหนักมันขึ้นนะครับท่านผู้ชมจากแต่ก่อนห้าสิบเก้าถึง หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดจุดห้า นะครับท่าน หกสิบสองกิโลตอนนี้มันขึ้นมาเป็นหกสิบเก้า เจ็ดสิบได้ผือว่าเนี่ยก็ต้องทำการ diet นะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็มานั่งนึกเว้ยทีนี้ถ้าเกิดจะ diet นั้นเนี่ยสมควรจะไปอยู่ม็อบนะครับท่านเฮ้ยแต่ม็อบที่ว่านี้ไม่ใช่ม็อบอะไรวะที่จะมีการจัดวันพรุ่งนี้นะครับท่านแต่เป็นม็อบอะไรวะเนี่ยที่จัดมาช่วงนาตาปีนะครับท่านผู้ชมข้างๆทำเนียบนั้นเนี่ยมันดูอดโสดีนะครับท่านผู้ชมมันช่างโซโหนิรันโทเสียนี่กระไรไปอยู่แบบนั้นครับท่านอาจจะได้กินแต่ผักหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าก็จะได้หุ่นที่ผอมเพรียวนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ไม่รู้ว่ากูจะพูดเพื่ออะไรครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นายกอิงไม่ให้ค่านะครับท่านผู้ชมเดินหน้าครับท่านอะไรวะเนี่ยเตรียมบินพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมด้านม็อบก็โผล่เคมเลยนะเนี่ยเตรียมบินเชียงใหม่นะเนี่ยเพราะกลัวม็อบหรือไม่เฮ้ยไม่น่าใช่นะครับท่านผู้ชมนายกอิงครับท่านขึ้นเชียงรายนะเนี่ยวันพรุ่งนี้ติดตามน้ำท่วมแล้วก็ปราบแก๊งคอนะครับท่านให้ราบคาบแล้วก็พบกลุ่มอะไรวะเนี่ยชาติพันธุ์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาขยายความปูพงษ์สิทธิ์ก่อนครับท่านอันนี้ก็ เออว่ะเฮ้ยเออใช่แบ่งเป็นสองกระแสอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมีการถามนะเนี่ยเฮ้ยวันพรุ่งนี้จะเห็นดารานะเนี่ยรักชาติรักอุดมการณ์สมัยเป่านกหวีดเคยออกมาร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณนะเนี่ยจะมีการไปม็อบมากน้อยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะอะไรวะเนี่ยไฮอาภาพรจะไปไหมไม่แน่เว้ยเฮ้ยแต่หงาคาราวานมีสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมมีประชากรครับท่านบอกว่าเป็นศิลปินด้วยนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับถ้าเกิดผมบอกว่าผมเป็นผู้ประกาศข่าวนะเนี่ยตั้งที่แค่แถลงข่าวแบบนี้ทาง YouTube มันก็ได้หรือเปล่าวะไม่น่าจะได้นะครับท่านเขียนหนังสือได้กับเขียนหนังสือเป็นนี่มันคนละแบบนะครับท่านผู้ชมหรืออาจจะแค่แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่าเว้ยเฮ้ยแต่รู้จักหงาคาราวานคนเดียวไม่ได้นะเนี่ยนายกอิงต้องออกไปประชากรทั้งหลายก็สงสัยหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยหงาคาราวานเลยออกบอกมาครับท่านไม่ได้อิจฉาอะไรวะตระกูลชินวัตรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสงสัยนะเนี่ยมีการตั้งคำถามแล้วก็เขาก็ยังเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยก็บางคนก็บอกนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไรวะออกมาแบบนี้มึงไม่มีงานทำเหรออะไรประมาณนี้เป็นนักร้องเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตคือเพลงหรือเพื่อชีวิตของตัวเองอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะสนับสนุนหงาคาราวานสุดยอดมากเอาเงินไปโกนเขาหนึ่งบาทเอาไปหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไปข้างหลังไม่น่าจะมีแต่ปูพงษ์สิทธิ์นะเนี่ยสุดทนไว้เฮ้ยรัฐบาลปล่อยเขมรแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยอับอายรู้บ้างไหมประชาชนบอกอะไรวะเนี่ยเสียเกียรติลาออกไปซะนะครับท่านโดยปูพงษ์สิทธิ์ก็ได้สุดทนนะครับท่านผู้ชมโซเชียลเสียงแตกไว้เฮ้ยบ้างชื่นชมบ้างทัวร์ลงครับท่านบอกว่าเนี่ยเตรียมแบนนะครับท่านผู้ชมกูงงเหลือเกินโพสต์คลิปยาวประมาณนาทีกว่าระบายความรู้สึกนะเนี่ยโวยเดือดครับท่าน ปล่อยแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยช่วงนี้ไร้ความสุขนะครับท่านจี้นายกลาออกไปซะอะไรประมาณนี้อ๋อประเด็นที่ฮุนเซนนะครับท่านอะไรประมาณนี้โดยปูพงษ์สิทธิ์เปิดคลิปมานะครับท่านผู้ชมได้ทำการยกมือไหว้เหมือนที่ผมไหว้ไปตอนต้นคลิปแล้วสวัสดีซึ่งไม่ใช่นามสกุลของสนธิยานั้นนะแล้วก็กล่าวว่า อะไรวะท่านนายกครับเนี่ยรองนายกภูมิธรรมด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศวันนี้ผมอึดอัดใจนะเนี่ยทำให้อะไรวะประชาชนชาวไทยเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนี่ขนาดประเทศเพื่อนบ้านเล็กๆยังมาอะไรเราได้แบบนี้ประชาชนไม่มีความสุขท่านไม่รู้อะไรเลยหรือโดยเฉพาะทีมงานของนายกประสบการณ์สูงเรียนมากแก่อะไรวะเนี่ยแต่ไม่มีความสามารถอะไรในการแก้ปัญหาให้ชาติท่านไม่รู้สึกเลยอะไรประมาณนี้เฮ้ยประชุมก็เหมือนกับแค่ให้ผ่านไปวันๆด้วยความเคารพนะครับลาออกไปซะเถอะอะไรประมาณนี้เอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้ครับท่านจะดังเพิ่มเติมหรือว่าจะเป็นมรสุมนะครับท่านผู้ชมการแบนแม่มึงเดี๋ยวนี้ง่ายเหลือเกินนะครับท่านอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจอีกด้านหนึ่งก็ไฮอาภาพรนะครับท่านผู้ชม ชาวเน็ตก็ถามนะเนี่ยเฮ้ยลูกสุรพลหรือลูกสุรชัยแล้วไม่รู้แกออกมาซัดเฮ้ยซัดตรงนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้บอกชื่ออีกแล้ววะเนี่ยแต่ว่าเดลินิวผมเข้าไปอ่านนะครับท่านบอกว่าเนี่ยมาทำแบบนี้ได้อย่างไรออกมาเสรอซัดคนนั้นซัดคนนี้ไม่ได้ดูตัวเองนะครับท่านวงการก็ไม่ค่อยจะจุดๆแล้วอะไรประมาณนี้โอ้ยหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวนะครับท่านอันนี้เขาซัดกันนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มีการตรวจสอบนะครับท่านเฮ้ยไวๆนี้นะเนี่ยอาภาพรนครสวรรค์นะครับท่านจะมีอะไรวะเนี่ยคอนเสิร์ตนะครับท่านผู้ชมแบบนี้มันจะมีผลกระทบหรือไม่นะครับท่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรจ๊ะคนที่จะมาดูอะไรประมาณนี้เออว่าหงาคาราวานแกมีคอนเสิร์ตบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยแกก็ไม่ทนนะครับท่านผู้ชมแต่หงาคาราวานนี้ไปบ่อยครับท่านไปไหนจ๊ะม็อบคบทและก็โคตรกลมกลืนนะครับท่านผู้ชมแยกไม่ออกเว้ยเฮ้ยอะไรวะ หงาคาราวานกับผู้ชุมนุมแยกไม่ค่อยออกแต่มีอยู่ทีนึงมาร์คพิทบูไปนะครับท่านพี่มาร์คไปแล้วนะเนี่ย แล้วก็ผมดูแกนะครับท่านผู้ชม อยู่คนเดียวอะไม่ได้สังเกตนะครับท่านแต่พอมายืนถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชมกับคนในม็อบโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยผิวนวลผ่องนะครับท่านผู้ชมขาวเปล่งประกายออกมาเลยนะเนี่ยเหมือนกับแกะอยู่หลงฝูงนะครับท่านผู้ชมเป็นแกะขาวครับท่านอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นก็ไม่เห็นคุณมาร์คพิทบูอีกเลยนะครับท่านผู้ชมและวันพรุ่งนี้นะเนี่ยหงาคาราวานไฮอาภาพรนครสวรรค์เนี่ยชาวเน็ตถามมาโอ้ในโซเชียลถามกันเยอะเลยอ่ะปูพงษ์สิทธิ์อีกคนนึงบอกวันนี้ผมเพิ่งตื่นครับ ตื่นมาแล้วก็รู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแกก็เลยอัดคลิปนะครับท่านผู้ชมเดือดร้อนเสียนี่กระไรโดยถ้าเกิดสมมติการลบเลยนะครับท่านผู้ชมเดินหน้าแล้วล่ามมันเป็นวิธีที่สะใจครับท่าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน วีมันไม่ได้เหมือนกับสมัยโบราณโบราณนะครับท่านผู้ชมหยิบดาบมาสู้รบครับท่านแล้วก็ครองแผ่นดินแบบง่ายๆตอนนี้มีมหาอำนาจนะครับท่านผู้ชมสหรัฐอเมริกาครับท่านโอ้ยหลายประเทศก็เลยทีเดียวรัสเซียจีนนะครับท่านผู้ชมอังกฤษครับท่านรุ่งเรืองนะครับท่านผู้ชมฝรั่งสูงฝรั่งเศสแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะเฮ้ยมันก็จะต้องมีประเทศที่สามประเทศที่สี่ออกมาอีกแน่นอนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะก็ต้องจับตามองและที่แน่ๆครับท่านเงินบริจาคในม็อบนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าได้กันไปเยอะนะครับท่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับจะมอบให้กับทัพภาคสองแล้วก็จตุพรอ้างมีกลุ่มไม่หวังดีพยายามก่อกวนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันไหนแล้ววะเดี๋ยว อ่านี่นี่นี่แล้วถ้าเกิดสมมุติคนมาน้อยล่ะจ๊ะก็บอกแบบนี้ได้เลยครับท่าน อืม อืม ถ้าเกิดคนมาน้อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนมาน้อยเพราะอะไรเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดสั่งสกัดคนคนเลยมาน้อยถ้าคนมาเยอะหรอจ๊ะเป็นความนั่นเนี่ยภาคภูมิใจนะเนี่ยประชาชนรักชาติกันเยอะดีชอบมากแล้วเป็นอย่างไรต่อก็จะจัดม็อบสี่โมงเย็นนะครับท่านผู้ชมทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าเห็นพิชิตชัยมงคลหัวหน้าม็อบคปทนะครับท่านออกมาแล้วหรือ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพและไม่เคารพทั้งหลายนะเนี่ยตอนนี้ประชากรมาเยอะเหลือเกินเสียนี่กระไรตอนแรกจะจัดม็อบตอนเย็น สิบหกนาฬิกาชิบหายแล้วแม่มึงคนมาเยอะเกิดอะไรขึ้นจ้าเลื่อนเวลาเป็นเวลาสายขึ้นนะครับท่านผู้ชมทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าแม่งพูดอย่างกับเป็นคุณนายตื่นสายเลยนึกถึงไอ้ดอกไม้นะครับท่านเฮ้ยท่านทั้งหลายนะเนี่ยที่มีเหตุจำเป็นแล้วก็เหตุไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมอย่าเที่ยวผ่านไปแถวอนุสาวรีย์นะครับท่านเพราะตรงนั้นนะเนี่ยเป็นแหล่งรวมของรถคนจะต้องไปต่อรถนะครับท่านผู้ชมรถติดง่ายได้เสียนี่กระไรหมากัดกันนะครับท่านผู้ชมวันก่อนเฮ้ยแม่งเอ้ยรถติดอะไรนานแบบนี้นะเนี่ยไม่มีเวลามากแล้วลงจากรถนะครับท่านวิ่งไปวิ่งไปไหนบอกไม่รู้เหมือนกันแต่วิ่งไปนะครับท่านผู้ชมเห็นลายๆเอาโอ้หมากัดกันรถแม่งก็เลยติดเป็นพวนนะครับท่านผู้ชมติดทำไมล่ะจ๊ะติด ดูหมากัดกันนะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางก็ไม่ได้เลยนะเนี่ยรถมันติดง่ายนะครับท่านเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวท่านทั้งหลายเดินไปเดินมานะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ๊ะพี่เฮ้ยรีบถ่ายไว้เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายเพื่ออะไรจ๊ะเห็นไหมนั่นเนี่ยคนมาเยอะเหลือเกินเสียนี่นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นครับท่านเริ่มกันเพ่นพ่านออกมาตั้งแต่วันนี้นะครับท่านรู้สึกว่าเริ่มเกณฑ์กันมาแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมีม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้ววันอาทิตย์ล่ะจ๊ะก็จะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมทีนี้ครับท่านรู้สึกว่าจะจ่ายหัวละพันอันนี้เป็นข่าวลือนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจริงไหมแต่ที่แน่ๆเขาคนนี้ครับท่านเมื่อวานผมอ่านข่าวไปนะเนี่ยลืมแก้หลังจากที่โอ้ยไม่กี่เดือนก่อนครับท่านท็อปดารณีนุชนะเนี่ยมีข่าวออกมานะครับท่านผู้ชมปมไหนจ้าบอกว่าเนี่ยพาดหัวนะครับท่านมาแล้วเอ้ามาแล้วอะไรวะอืมนั่งดูนะครับท่านมาแล้วท็อปดารณีนุชเตรียมลาวงการไปเป็นแม่บ้านแต่ติดไมโลผมก็ไม่รู้ไมโลคืออะไรยังหาคำตอบไม่เจอไม่รู้ว่าแกจิบติดกินไมโลหรือโอวัลตินหรือลูกแกชื่อไมโลอะไรก็ไม่รู้เอ้าวันนี้เจออีกอันหนึ่งในเอนเตอร์เทนครับท่านหลังจากนั้นสักเดือนหนึ่งหรือไม่กี่สัปดาห์ท็อปดารณีนิอะไรวะท็อปดารณีนุชกูจะไปมั่วหมดแล้วโพโต้นะเนี่ยบมอะไรวะที่จะลาวงการบันเทิงผันตัวไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวอะไรประมาณนี้อ๋อคงยังไม่ลานะครับท่านแต่รับว่าติดไมโลทำให้ชีวิตยังไม่กล้าใช้ชีวิตทางธรรมนะครับท่านผู้ชมยังไม่อยากเข้าทางธรรมค้ำจุนโลกเพราะติดไมโลโอ้โห งาคารวันขนศิลปินเจ็ดสิบสองคน แถลงจุดยืนสามข้อโอ้ยหงาคาราวานมีคนในมือเยอะแล้วเว้ยเฮ้ยมึงบาไปได้เลยนะเนี่ยเจ็ดสิบสองคนจี้นายกลาออกนะเนี่ยแสดงความรับผิดชอบเฮ้ยแล้วเจ็ดสิบสองคนนี้จะไปม็อบกับหงาคาราวานด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่าน โอ้ย แล้ว เก่าๆหลายคนละเนี่ยกบปสได้ข่าวมานะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะมีการตัดสินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องเติม question mark เป็นประโยคคำถามครับท่านรู้สึกศาลฎีกาจะตัดสินแล้วหรือไม่เออว่าเฮ้ยผมก็ยังไม่ได้เปิดข่าวดูนะครับท่านผู้ชมแต่สี่อาทิตย์ที่แล้วครับท่านมีข่าวออกมานะเนี่ยลือกันนะครับท่านผู้ชมว่าคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยนะเนี่ยได้เกิดอาการจุดๆไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอยู่วัดนั้นวัดนี้สุดท้ายตุ๊กกี้เดือดนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีคนปล่อยข่าวว่าตัวตุ๊กกี้แกตาย อะไรว่าตายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมตุ๊กกี้ออกมาเดือดครับท่านลั่นว่า ยังไม่ตายยังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้สักพักผมก็ดั้งนึกครับท่านเฮ้ยเออว่ะเฮ้ย Entertainment Complex นะครับท่านผู้ชมหรือว่าอะไรพวกคาสิโนอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้เป็นคนเล่นนะครับท่านผู้ชมมันก็เปรียบเสมือนกับเมรุนะครับท่านยังไงจ๊ะถ้าเกิดเราไม่ตายเขาก็ไม่ไม่เอาเราไปเผานะครับท่านผู้ชมมีเมรุไว้ดูสวยดีอะไรประมาณนี้เออว่ะเฮ้ยแกดแพดเชื่อมโยงนี่มันเชื่อมโยงกันได้อย่างไรวะเนี่ยถ้าเกิดไม่เล่นการพนันก็ไม่ต้องไปคาสิโนนะครับท่านผู้ชมเปรียบเสมือนดุจว่าเราไม่ตายก็ไม่ต้องใช้เมรุเผาอะไรประมาณนี้เฮ้ยเขาไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าชาดาไทยเศรษฐ์เป็นอย่างไรบ้างจ้าภูมิใจไทยชาดาเดือดมากนะครับท่านผู้ชมออกมาโวยว่าเฮ้ยไม่ได้รับเงินฮุนเซนมาทำม็อบหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเขมรบนไม่ยุ่งเขมรล่างอืมมาแล้วจ้าข่าวสดส่งเข้าประกวดชาดาไทยเศรษฐ์ครับท่านชี้นะเนี่ยอย่ามาโน อะไรวะภูมิใจไทยหัวกันนะเนี่ยรู้กับฮุนเซนล้มอุ๊งอิ๊งลั่นเขมรบนไม่ยุ่งเขมรล่างนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่าน เพราะว่าตอนนี้มันมีลือสะพัดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเขมรบนเขมรล่างอะไรประมาณนี้เขมรน้อยเขมรใหญ่นะครับท่านผู้ชมรู้เห็นเป็นใจกันชาดาไทยเศรษฐ์ออกมาชี้อย่างมโนนะเนี่ยว่าภูมิใจไทยหัวกับฮุนเซนล้มอุ๊งอิ๊งครับท่านลั่นเขมรบนไม่ยุ่งกับเขมรล่างขำผู้นำเขมรนะเนี่ยอวดอ้างว่าอาวุธยิงไกลถึงกทมบอกศักยภาพเหนือไทยเนี่ยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมฮุนเซน ออกมาคุยโม้นะครับท่านถ้าเกิดจะยิงอะไรสักอย่างเนี่ยขีปนาวุธนะครับท่านผู้ชมก็จะมาถึงกรุงเทพได้นะครับท่านซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันทหารระดับใหญ่ของกัมพูชาออกมาโพสต์หรืออะไรก็ไม่รู้เราไม่มีศักยภาพนะเนี่ยแม้แต่รถถังก็ยังคงต้องใช้รถลุนอะไรสักอย่างหนึ่งลากรถถังอีกทีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โอ้ยมันก็เป็นผู้นำสายคอนเทนต์แล้วครับท่านกับฮุนเซนนั่นเนี่ยแล้วทีนี้ประเทศไหนจะกล้าคุยกับมันอีกวะเนี่ยโอ้ยเป็นผมก็ไม่กล้านะครับท่านผู้ชมชิบหายแม่งเดี๋ยวโดนอัดเสียงนะครับท่านผู้ชมเขาไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ประกาศครับท่านก่อนหน้านี้เลิกเล่นการเมืองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เปลี่ยนใหม่ครับท่านประกาศนะเนี่ยกลับมาเล่นการเมืองอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเตรียมจัดตั้งอะไรวะเนี่ยพรรครักประเทศไทยครับท่านหวังประชาชนสนับสนุนจะจริงหรือเปล่าในการที่ได้รับเสียงตอบรับนั้นไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับท่านผู้ชมหากลืมไม่ใช่ หากชอบคลิปนี้หากลืมคลิปนี้ไม่ได้กดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงไขนะครับท่านผู้ชมอย่าหลงเป็นเหยื่อเขมรนะครับท่านสำหรับการอะไรวะเนี่ยออกมาให้เราหลงกลเชื่อก็จะหรือ ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมผมเชื่ออยู่แล้วว่าท่านมีคุณภาพครับขอบคุณครับผม